สวัสดีครับ จากร้านบายพาสเบาะนะครับผม คันนี้เป็น Toyota Sienta นะครับ ลูกค้าเลือกเป็นเบาะมือสองญี่ปุ่นนะครับ NISSAN FUGA เบาะหนังเน้นใช้งานดูแลรักษาทำความสะอาดง่ายนะครับ เบาะด้านคนขับปรับไฟฟ้าอยู่ สิบ ทิศทางนะครับ เดี๋ยวมาดูฟังก์ชันการใช้งานกันเดินหน้าครับ ถอยหลัง เอาหน้าลงครับ ยกหน้าขึ้น ยกทั้งลงทั้งตัวครับ อ่าลงทั้งตัว ยกยกสูงครับ สูงทั้งตัวเลย ปรับเป็นนอนครับ ตอนนี้เพิ่มเติมมามีด้านหลังสังเกตตรงกลางนะครับ อ่า อันนี้พอง อันนี้ยุบนะครับผม เพิ่มเติมขึ้นมามีปุ่มปรับให้คนนั่งด้านซ้ายนะครับ เอนนอนครับ พับมาหน้า ถอยหลัง เดินหน้า อ่ะ ประมาณนี้นะครับผม ด้านหลังมีกระเป๋าให้สองข้างเลยครับ ซ้ายและขวา เดี๋ยวมาดูด้านซ้ายนะครับ ด้านซ้ายด้านคนนั่งครับ ปรับไฟฟ้าอยู่หกทิศทางครับผม ถอยหลังครับ เอนนอน การแปลงขาติดตั้งต่อเหล็กจากเบาะไปหารูเดิมของรถนะครับ ไม่ได้จอดรถเสียหายนะครับ รับประกันดูแลให้หลังการติดตั้ง ยังไงฝากเพจร้านด้วยนะครับ บายพาสเบาะชลบุรี ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม แปด ห้า ห้า ขอบคุณครับ